เริ่มที่ความสำเร็จในวันนี้ก่อนมา,าโชร,รู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เราจะมาบอกทุกคนว่าเราจะมีวเวทีอันนี้รู้สึกดีใจรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นในเวลาเดียวกันเลยผมรู้สึกว่าโมเมนต์ตรงนี้จะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่พวกเรารวมถึงผมจะพาทุกคนไปมีความสุขนอกจากจะซื้์แล้วยังมีโชว์ที่พวกเรากำลังเตรียมตัวอย่างเข้มข้น ทำให้ทุกคนสนุกของทุก้สึ็ของอปรึกก็ดีใจมากครับคิดว่าตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักร้องแล้ววันนี้ได้เป็นแล้วแล้วก็จะขออุบไว้ก่อนว่าเราจะไปโชว์ที่ไหนแต่รับรองว่าประทับใจทั้งเราแล้วก็คนดูแน่นอนครับผมแต่ก่นแต่ก่อนที่จะมีพี่ปอน่าสวัสดีครับ ครับผมเราพร้อมแค่ไหนกับการวิ่จะพาลูกน้องไปเยอะนตัคือจริงๆเราคุยกันตั้งแต่วันแรกแหละครับเรื่องนี้เราแพนกันตั้งแต่วันเดวันเนาะที่เราคุยกันว่าเราจะทำนะเพราะงั้นเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็คือวาง <c oughs> แผนว่าเราจะทาไงดีก็เลยไม่ได้รับงานหลายๆคนจะบอกว่าทำไมไม่รับงานผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่ไม่อยากรับนะครับแต่อยากให้แบบได้เห็นวันนี้ก่อนว่า, <c oughs> วาพวกเขาทําอะไรได้บ้างเพราะว่าเราอยู่กับพวกเขามาเรารู้ว่าเขาเก่งจริงอ่ะเขามีความสามารถหลายอย่างที่ซ่อนอยู่ไม่ได้แค่แบบเดินยิ้มหล่อๆไปวันๆแน่นอน ซึ่งในโชว์นี้ทุกคนจะได้เห็นครับพี่บอลจะบอกได้ไหมว่าโหมดทัวร์ครั้งนี้มันจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรอย่างไรโอเคโอเค,โอเคครับเราซ้อมกันมาเยอะนะครับอเอ,เอเคคร์ทัวร,ร์เ, <ert> เนี่ยที่การพูดถึงเอร์ทัวร์ตอนนี้ที่คอนเฟิร์มมาแล้วเนี่ยก็คือทะนับทุกทวีก็คือครบแล้วแต่ที่วันนี้เรายังบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังอยู่ในขั้นตอนการให้ไลฟ์เนชั่นเทโรในการช่วยรีคูดโปรโมเตอร์ที่เหมาะสม,มครับเพราะว่าเราอยากพาไปทั้งหมดคือถ้าเป็นไปได้เราอยากไปทุกคนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายในแต่ละประเทศนะครับตอนนี้ก็คือ กล้แล้วแหละเดี๋ยวคงจะมีประกาศมาเรื่อยๆว่าที่ไหนบ้างรูปแบบก็ผมบอกว่าไม่ใช่แฟนมีตรแน่นอนมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในซีรีส์ครับมันจะเป็นโชว์เป็นเหมือนคอนเสิร์ตเป็นเหมือนแฟนมิตรผสมทุกอย่างเพราะว่าทุกาทุกคนตรงนี้เขามีความสามารถหลากหลายอย่างที่ผมบอกอ,อยากให้ติดตามวันนี้จะมีตัวอย่างให้ดูด้วยผมว่าถ้าใครเห็นก็จะตกใจเหมือนกันว่าเขาทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ,ก,บกับการไปครั้งนี้ก็คือไปจริงๆไปจริงในรูปแบบ,บที่ไม่ใช่ไลฟ์ใช่ ต้องบอกกันว่าโอเคผมอาจจะทําให้หลายคนผิดหวังแต่เราคุยกันแล้วว่าแม้กระทั่งโชว์ที่จะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งวันนี้เราไม่ทำไลฟ์เพราะผมว่ามันมันถึงเวลาแล้วแหละที่ทุกคนจะมาเจอกันได้ครับแล้วพวกเราก็อยากจะให้ทุกคนมาเจอกันตัวจริงๆงัง้นทุกประเทศที่เราไปเราก็อยากจะไปเจอแฟนๆจริงๆครับใช่ปะ่ะครับอยากเจอแฟนๆมากครับที่หลังครับปีเมพร้อมแค่ไหนกการเดินทางไปอักฤษครับจริงๆแล้วตื่นเต้นมากครับแต่ว่าผมว่าผมพร้อมกันแล้ว แล้แต่ละประเทศเราก็จะมีโชว์ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับถ้าอยากให้ติดตามดูครับผมเป็นแฟนแต่างประเทศน่าจะชอบนี่ทำสัญญาจากคุณฟิปปอนครับใช่ครับทำให้ได้น้อยครับไม่ถามอะไรลงยัไะโอเคอะแต่ละคนเลยครับอโปเริ <reco Christ. S 1> ่ม <t> ก <realidade> ่อนมีหลายๆความสามารถที่พี่ปอนแบบเราได้คุยกันแล้วเขาเห็นว่า โปรน่าจะทําตรงนี้ได้แล้วเขาเอาไปต่อยอดแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่าคืออะไรบ้างแต่รับรองว่าทุกคนจะว้าวเพราะแม่ละโปเองก็ว้าวเหมือนกันมันเป็นหลายๆสกิลที่เรารู้สึกว่าเราไม่ถนัดแต่ว่าพี่ปอนแล้วทุกคนในทีมเชื่อแม้แต่นักแสดงคนอื่นพี่ปอนก็เชื่อเหมือนกันมันเลยเกิดโชว์นี้ขึ้นมาครับมากกว่านั้นเราก็ดึงจุดแข็งของแต่ละคนมาเหมือนกันเพราะว่าจุดแข็งของแต่ละคนที่มี นอกจากการแสดงก็จะมีหลากหลายมากมายพี่ปอยเขาก็ดูจุดแข็งนั้นออกเขาก็เอาจุดแข็งนั้นมาขยี้ให้มันเป็นโชว์ที่เต็มอิ่มากขึ้นที่สุดเท่าที่ผมรู้จักเขาเครับผม่ารโค้ดเตรียมตัวยังไงบ้างลูกผมก็ขัดเกลาตัวเองในรูปแบบครับแบบว่าทําให้ตัวผมพัฒนาไปได้ตลอดแล้วก็มีหลายสกิลอย่างที่พี่โปบอกที่แบบว่าบางสกิลแบบผมอาจจะไม่ถนัดซึ่ง ทางทีมเขาก็ขัดเกลาผมผมทบให้เก่งขึ้นเยอะครับผมเางเช่นอะไรครับเช่นเช่นอะไรแต่ว่าแต่ว่าต้องขอบอกว่าคือเด็กเด็กทุกคนในทีมอ่ะคือต้องส่งคลิปไปอัปเดตทางทีมทุกๆวันว่าอ่าสมมติว่าอย่างบาร์โคดเนี้ยพูดไม่ชัดคือต้องฝึกพูดและส่งให้ฟังทุกวันแล้วเด็กๆทุกคนก็แต่ละสกิลที่เขาคิดว่าน่าทําได้ให้ส่งไปทุกวันหนึ่ง เจฟล่ะรู้สึกไงบ้างคาร์บูทัวร์บ้างก็ตื่นเต้นจริงๆคือเวอร์ทัวร์เป็นความฝันของเจฟตั้งแต่แรกแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นแบบก้าวที่สำคัญมากๆแล้วทุกคนก็คงจะเดาว่าเจฟก็คงจะร้องเพลงในเวอร์ทัวร์แต่ว่ามันมีอะไรบ้างเจฟอาจจะตีดังกาสามตลกอ่าใช่ตลก้องด้วยแซ่บเพิ่นแซ่บเพิ่นแซ่บเพิ่นสักหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่อนหนึ่งท่อนหนึ่ง มาคนนี้ครับคนนี้เมื่อกี้เหมือนมีคนเปิดแอปเพลงเลยนะฮะสองพันดีจ่ายไปให้เยอะมากเลยคุณต้องพักเวยกันนินึงครับนั่นนึงไปบูครับผมก็ผมไม่เคยแสดงโชว์หรือว่าอะไรบนเวทีมาก่อนในชีวิตเลยครับผมแล้วเหมือนโดนโยนเข้าไปในน้ำเลยโดยที่แบบไม่รู้วิธีว่ายน้ำแบบนั้นเลยครับคือต้องปรับตัวต้องฝึกหนักมากครับผมแต่ว่าผมตื่นเต้นเพราะว่า ผมได้ฝึกแล้วก็ทําสิ่งที่ตัวเองคิดว่าแบบว่าไม่น่าจะได้ทําหรือว่าไม่ไม,ไม่ได้มีความสามารถด้านนี้มาก่อนนะผมแต่ว่าก็ทําให้โชว์ว่าเออเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดไว้แล้วผมอยากคืออยากให้ทุกคนเห็นเร็วๆนี้ครับผมด <มา S 1> <ะ>ูเลยก็บอกกันเลยว่าพี่ปอนเป็นคนที่มีสายตาแหลมคมมากสายตา<ฮ>เหี่ยวเลยคือหยิบจุดแข็งของนักสแสดงของแต่ละคนความสามารถของแต่ละคนอะ่ะมาทําให้กลมมากขึ้นพัฒนาไปได้อีก ก็การไปเวทัวร์วครั้งนี้ก็เป็นความฝัน9ก้าของบิวเหมือนกันก็อยากอยากจะทําให้มันเป็นจริงแล้วก็มันใกล้เกิดขึ้นแล้วครับพีบ่ปอนบอกบอกบับเ<น>่นทั่วโลกนะครับว่าเขาจะได้เจอกับอะไรบ้างในเวทัวร์ครั้งนี้แล้วก็ฝากเป็นแฟนด้วยโอเคครับผมผมอยู่กับน้องๆมาตั้งแต่วันแรกนะครับตั้งแต่กินพอดในช่วงที่มีปัญหาผมว่าทุกคนคงจะรู้อไรเงี้ยเรารู้จักกันดีมากเราใช้เวลาด้วยกันเยอะมากเขามีความสามารถมากจริงๆแล้ว ในโชว์ที่จะเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าคุณจะได้เห็นกลุ่มคนที่เขา mm hmm. เขายืนตรงนั้นเขาก็มีความสุขมากแล้วที่จะมอบความสุขให้คุณอะ่ะผมว่านี่คือคุ้มมากแล้วส่วนความสามารถของเขาเนี่ยเป็นสิ่งแถมผมว่านักร้องหาที่ไหนก็ได้แต่ว่าศิลปินตัวจริงผมว่าพวกเขาคือศิลปินตัวจริงจริง,รงครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนแล้วเราก็เราไม่ใช่บริษัทที่งกอยู่แล้วทุกคนไนดู้ดาดูเพราะฉะนั้นทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนครับคุ้มแน่คครับุ่อให้ไม่แต่ละคนฝากถึงแฟน ในรูปแบบไหนก็ได้เริ่มที่ไบเบิล okay. For our international fans I hope to see you all soon ด mm ีวครับ huh. ฝากติดตามพวกเราแล้วก็ความฝันของพวกเราได้นะครับเจฟครับผมก็สำหรับโวทัวนะครับเหมือนซีรีส์เลยครับผมไม่ต้องเดาครับผมเพราะว่าเราเดาอะไรไม่ได้เลย <laughs> <laughs> ขอบคุณก <laughs> ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ดูซีรีส์เพราะว่าก็ทำให้พวกเราได้ไปโวทัว ออขอบคุณทุกคนที่ทำให้ผมได้เห็นหิมมากครั้งแรกนะครับไอ้อออโคป,ปิดดีๆนะสวยไอพี่มาย่อละกันที่องอุณสักหน่อยมิมานะครับก็ <laughs> อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมาร่วมสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งของทีมเราผมเชื่อว่าทุกคนในทีมเนี่ยมีจุดแข็งและมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากทำสร้างความสนุกให้กับทุกคน ผมว่าเชื่อว่าเวิร์ทัวร์ครั้งนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งเคสที่ทําให้ทุกคนมีความสุขเราอยากเจอทุกทุกคนมากๆอยากเจอมากๆครับครับก็ทุกๆวันที่พวกเราไปกองครับพวกเรามีความสุขมากทุกๆวันที่พวกเราได้พูดคุยกันหรือว่าเห็นกันผ่านโซเชียลอย่างเงี้ยรวมถึงการเห็นแฟนๆด้วยพวกเรามีความสุขมากที่จะได้ส่งความสุขไปให้กับทุกคนทั่วโลกแล้วก็อยากให้ทุกคน รอแล้วก็ติดตามกันนะครับพวกเราจะทําให้เต็มที่จนเลือดหยดสุดท้ายเลยครับโอ้โหขอบคุณครับตบมือให้หน่อยเร็ดคน